ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง JevelUP11 นะครับกับผมเจมวันนี้เราจะไปแบบเร็วๆนะเพราะผมต้องกลับต่างจังหวัด ตอนนี้เดียวก้ากับพาวเกียเข้ามาแล้ว อาจจะมีเสียงก่อสร้างเล็กน้อย แต่ขอสรุปไวๆเลยว่าเซตที่จะมาแรงในถัดไปนี้จะเป็นเซตความมืดนะครับมานิร่าดาร์กไรอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างโอเคฮิโคซารุนะครับผมโกคาซารุดีมาก พาจิริสึนะครับเอรูโดดี ตัว EX ใน patch นี้ค่อนข้างดี ผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าไม่สมเหตุสมผลหรือว่าใช้ดวงมากจนเกินไปนะ เพราะงั้นแล้วผมว่าถ้าจะเอาจริงๆนะ ผมว่าเลือกที่การ์ด support trainer เป็นหลักดีกว่า ตัวของหัวหน้าแก๊งกาลติดเนี่ยจะสามารถดึงโปเกมอนที่เจ็บแล้วเอาขึ้นมาบนตำแหน่ง active ได้ ส่วนตัวของมันจะเป็นการล้างการ์ดบนมือของฝ่ายตรงข้ามซึ่งดีเหมือนกัน แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ขอไปสุ่มก่อน เอาจริงๆอยากจะสุ่มมากๆเลยนะ ขอไปเลยครับที่ 10 แพ็คด่วนๆเร็วๆ เพราะว่ามีเวลาจำกัดมากแล้วก็ต้องรีบตัดแล้วรีบลง แล้วผมก็ต้องไปต่างจังหวัดอีก เป็นอะไรที่โอ้โห ต้องรีบมาก มา ขอ โอ้โหใบแรกมา อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ สิ่งที่ต้องการครับ สิ่งต้องการมานิวล่ามานิวล่า2ใบ อันนี้น่าจะเป็นแบบตัวทั่วไป โอ้โห แมวอะ แต่โอเคครับ ถือว่าสวยดี มันมีแบบลูกน้องของแก๊งกาลติดด้วยนะ ที่ใช้ไอ้พวกแบบแมวกบอะไรพวกนี้นะ ผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยใบเมื่อกี้นะครับ ไอ้ตัวผีเมื่อกี้สามารถเอาไปเล่นกับดาร์กไรได้ อุ้ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ เร็วมาก ถ้าจำไม่ผิด พาวเกียร์ yes ขอดู art นิดนึงได้ไหม เรารีบก็จริงอยู่นะ แต่ผมอยากดูแอนิเมชันของพาวเกียร์มาก เพราะมันเป็นแบบสีแบบดำๆขาวๆอ่ะ โอ้โห สวยมากครับ รายละเอียดต่างๆ โคตรดีอ่ะ โอ้โห แล้วมันซูมหน้าไปที่ตัวของพาวเกียร์ แต่มิติที่อยู่ ต้องบอกนิดนึงว่าครับว่า ตัวของพาวเกียร์นะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวแทนของมิติ ส่วนตัวของเดียก้าจะเป็นตัวแทนของเวลา มันก็เลยจะมีแอนิเมชันที่แบบว่าทรงมิติหน่อย แต่ว่าดูแบบจะเป็นของกิราติน่าคล้ายๆกิราติน่านะ เพราะกิราติน่าเนี่ยมันจะไปอยู่ในอีกโซนหนึ่งใช่ไหม เป็นโลกอีกด้านหนึ่งเลยอ่ะ มันจะมีคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเกมภาคแพลตินัมนะ จะเหมือนกันเลย ถือว่าคุ้มแล้ว ผมมีอะไรเล่นแล้ว ต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้แนะนำ deck นะ อาจจะเป็นแบบช่วงแบบแนะนำ meta เลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากต่างจังหวัดแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่อ เร็ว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 กันเลย เลจิร็อกครับผม เพื่อนๆน่าจะรู้ว่าผมชอบตัวนี้มาก โอ้โห แต่ว่าไม่ใช่ EX นะครับ เพราะ EX เนี่ยจะมาเป็นแบบ promo ใช่ไหมเฮ้ย แต่แบบไม่มี promo ก็มาด้วยนี่ ผมจำไม่ได้แล้วเลอะเลือนมาก แต่ใบถัดไปมันมีแววครับ โอ้โห คือดวงดีมาก การ์ดใบนี้แหละที่เป็นการ์ด support ที่ดีมากๆนะครับผม มันจะสามารถสับเปลี่ยนการ์ดโปเกมอนบน bench ที่เจ็บอยู่ขึ้นมาในตำแหน่ง active ได้ มันสามารถเล่นกับดาร์กไรได้ ไม่มีครับ อุ้ยเมื่อกี้มาตัวดีครับการ์ดเมื่อกี้ เฮ้ยถือว่าคุ้มแล้วนะ แพ็คนี้คุ้มมากๆครับ โอ้โห แล้วมีอีกใบหนึ่งโอ้โห แต่เป็น เฮสเลียซ้ำนะครับ แต่ว่าสวย ผมว่างาน art ของแพ็คนี้สวยมากๆนะครับผม โอ้ชิโรนะ แต่ไม่ได้ใช้นะ เพราะกาเบียสไม่ใช่ EX โทกิคิดก็ไม่ใช่ EX คือผมอยากเล่นตัว EX มากกว่า คือการ์ดมันสวยกว่าแหละเอาตรงๆนะ การ์ดมันสวยกว่า ขอไปแบบเร็วๆเลย คือเรายังไม่ได้ตัวที่เราต้องการนั่นก็คือตัวของมานิร่านะครับ ไปครับอีก 10 ซอง คือพอเราได้มานิร่าเสร็จอะต้องไปสุ่มดาร์กไลในแพ็คของ ผมจะพูดว่าเกลติน่าละ เดียก้าปะวะ <laughs> เออพาวเกียร์เดียก้านั่นแหละนะครับ เฮ้ย มาหนึ่งมาหนึ่ง เหมือนผมพูดชื่อผิดถูกไงไม่รู้อะแต่ไม่เป็นไรครับ ไปเร็วๆครับ ไปเร็วๆคลิปนี้อาจจะเร็วหน่อย แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมได้มา2ละถือว่าคุ้มมาก แต่ว่าผมว่าน่าจะ เต็มอิ่ม เฮ้ย โอ้โห พาวเกียร์1เดียก้าค่อยไปเก็บเอาทีหลังพาวเกียร์เป็นใบนั้นหรือเปล่า ไม่ชัวร์แต่น่าจะเป็นพาวเกียร์นะ โอ้มุกุฮอกนะมุกุฮอกอันนี้ใบนี้ผมไม่ได้แปลกใจแต่ใบสุดท้ายผมเล็งว่าน่าจะเป็นพาวเกียร์ โอ้ยไม่ใช่ โอ้โหมันนึกว่าเป็นพาวเกียร์ตอนแรกไอตัวนี้ก็ดีเหมือนกันไอตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมมันสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงได้ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน แล้วติดแค่2จี้ตี70ถือว่าเร็วนะครับผมถือว่าเร็วมาก อารมณ์เหมือนกับว่าคุณเล่นตัวของสตาร์มี่ ไปต่อไปโอ้โหได้เยอะมาก ตัวนี้ก็โอเคแต่ผมไม่ได้เล่นมันอะ ไปต่อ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  โอ้เอมเบรล เสียดายมากมันไม่มี EX อะ มีแค่โกคาสรุนะครับผม กับ BS หรอ รอให้ได้2อุ้ย คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะก็คือพาวเกียร์นั่นแหละอ่ะขอข้ามเลยแล้วกันนะผมขอข้ามเลยเนาะ พาวเกียร์ แบบ2ดาวไอ้3ดาว3ดาว2ใบ ไปสุ่มเดียก้าดีไหมอ่ะ ยังไม่ได้มานิร่านะ เฮ้ยมานิร่ามาแล้ว ตัวนี้แหละตัวเก่ง แต่อยากได้อีกใบหนึ่งว่ะ อยากได้อีกใบหนึ่งครับ ได้มานิรามาแล้วใบหนึ่ง ได้บอสของแก๊งกาลติดมาแล้วใบหนึ่ง แต่ผมว่าใบเดียวน่าจะพอนะ เพราะมันเป็นเหมือนแบบซาบรีน่านะครับ หรือว่านัซึเมะนะ ผมยังสุ่มได้อีก2ครั้งนะครับ เพราะว่าอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันไม่มีนาฬิกาทรายพอ ก็เลยคิดว่าเออสุ่มแค่2ครั้งก็น่าจะพอ ไป เดียก้าสักหนึ่งไหม แต่เดียก้าเนี่ยการ์ด support ไม่ค่อยน่าชื่นชมเท่าไหร่นะครับ ตัวที่มันดีจริงๆอ่ะจะเป็นการ์ด item และตัวของพาจิริสึแล้วก็ตัวของเดียก้าที่ดีนะ ส่วนมันจะมีกิราติน่าอยู่ในนี้ด้วย แต่ผมอยากได้มานิร่ามานิร่าต้องได้จริงๆอ่ะ แต่ตัวของดาร์กไลท์ก็ต้องอยากได้เหมือนกัน เออเป็น deck ที่เก่งแต่ว่าต้องใช้เงินเยอะไป ขอสักแพ็คหนึ่งก่อน ดูก่อนว่าผลประกอบการดีไหม ถ้าดีก็จะอาจจะไปต่อปึ๊บ โอ้โห เงียบเงียบเงียบ อันนี้ถือว่าโอเคครับในการย้าย energy โอเค <laughs> เงียบแล้วเว้ย โอ้โห วืดวืดวืดไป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 ต้องมี EX สักใบอ่ะ โอ้โห อันนี้คือเงียบมาก แต่ถามว่าเราดวงดีมากไหมกับการที่ได้ซองแบบ2แพ็คเมื่อกี้ถือว่าดวงดีมากครับผม ถือว่าคุ้มโคตรคุ้มอ่ะ แต่นี่คือต้องมี EX ใบนะเว้ย อย่างน้อยดาร์กไลผมขอดาร์กไลใบหนึ่ง เพราะดาร์กไลมันต้องเล่นกับมานิล่าจริง ลูคาริโอนะ ลูคาริโออาร์อุ้ยดีอัลกาเฮ้ย พาจิริสึอันนี้ดี อันนี้ดี เอาไปเล่นกับเด็คปิกาจูได้ ไม่เสียหาย ไปต่อไปต่อไปต่ออู้อีวุยมีทุกซองเนาะถือว่าเราได้ EX ใบหนึ่งก็โอเคนะ โอเค โอเค เอริบูไม่ได้อยากได้ เอ้ยไอเทมเมื่อกี้ดีครับ โอ้โห เงียบ เงียบเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงทางแยกแล้ว ผมต้องสุ่มระหว่างตัวของดิโอกากับคาเกียจะเอาอะไร แต่ผมมีตัวหนึ่งครับที่โกงมากๆ และอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือตัวของมานูฟี่นะ ก็คือมันสามารถที่จะแบบติด Energy แล้วก็บวก Energy ให้กับโปเกมอนบน bench ได้ 2 ตัวเลย ถือว่าโคตรโกงในบรรดาแพ็คดิโอกากับพาวเกียเนี่ย ตัวนี้คือ number one เลยครับ เฮ้ย มันยังสุ่มได้อีก2ไอ้สุ่มได้1สุ่มได้1 <laughs> คือมันยังไม่พอนะครับ คือเติมก็ได้แหละ แต่ขอไปสุ่มคนเดียวดีกว่า เงียบๆ มาพาวเกียร์เลือดผม เพราะผมรู้สึกว่าผมดวงดีมาก มูกุฮอก ไปโรตอมิได้ตัวของนิวรานะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ โอ้โห ได้มาเยอะมาก ไปต่อไปต่ออุ้ยแต่อันนี้มัน โอ้โห มูกุฮอก ไม่ค่อยเก่งอ่ะตัวนี้ โทเกคิสโอเค โอเค ได้ครบแล้วเหลือแต่มานูราอีกตัวหนึ่งครับ ขออีกตัวหนึ่งนะ ไม่ได้ ไม่แน่ไม่แน่ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห คุณเชื่อไหม ตอนผมได้ไอ้มิวทูเนี่ยแบบนี้เลย ที่ผมได้พวก sleeve card อะไรที่มันต้องใช้โทเค็นแรกนะครับ เยอะๆ ผมได้มาจากแบบนี้เลย คือเปิดมิวทูแบบ art 3ดาวเนี่ย8ใบ8ใบนะผม8ใบผมได้8ใบอ่ะ คือโคตรเยอะ เยอะเกินไปนะผมเยอะเกินไป มันไม่เผื่อตัวอื่นเลยอ่ะ แต่ก็ถือว่าดีครับ ถือว่าดี โอเค มานิราชิโรนะ โอ้โห เกลือ พอเราไม่ได้สิ่งที่เราหวังไว้นะ แต่มานูฟี่เราไปแลกได้ <laughs> ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเค <coughs> เอาละมันยังเปิดได้อีก10ผมว่าผมไปสุดเลยดีกว่า เผาเกียร์สุดๆไปเลย เอาให้มันได้อะ ยังไงมันก็ต้องได้ ผมขอมานิล่าตัวเดียวกับมานูฟี่อีกสักตัวหนึ่ง โกคาสรุตัวหนึ่งผมได้แล้วผมไปสุ่มนอกรอบนะครับผมเอา วิ เป็นไอ้ผีนั่นแน่ๆเลย สุดยอดครับได้แล้วครบแล้ว ฮิโคซารุเสียงรบกวนขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับ โอม ผมได้เยอะมากเลยมังกรร่างแรกเนี่ย เฮ้ย อ๋อพาวเกียร์แบบธรรมดา ไม่รู้จะเอามาทำไม <laughs> แต่ก็ดีครับเพราะว่าเรายังไม่มีไงมันก็สะสมมานะ ไปต่อไปกันต่อมานาฟี่โอ้ยมานาฟี่ได้มาแล้ว พอเมื่อกี้มันเห็นแบบเป็น art ไงอันนี้คือน่าจะเป็นผีป่ะ เฮ้ยมานิวล่าโอ้โห พอจะมากันแบบตรึมๆ ผมอยากได้โกคาสรุอ่ะไอ้ลิงไฟเผื่อใครไม่นึกภาพไม่ออก โอ้โหการ์ดที่เราต้องการนี่โอ้โห ไอเนี่ยคือโกงโคตรโกง คือที่ผมเลือกที่มาสุ่ม เซตของพาวเกียร์เนี่ยเพราะผมได้พาวเกียร์แล้ว2ผมแค่หาไอ้ตัวมานิฟี่เนี่ยเอาไปเล่นกับพาวเกียร์คือจบ แต่ก็อย่างที่ว่ากันนะครับมันแพ้สายฟ้า เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าสายฟ้าในตอนนี้คือ meta มัน number one มาก โอ้ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มแล้วผมคุ้มแล้ว ผมได้มาฟี่ได้มานิราที่เหลือผมไปเปิดแพ็คของเดียก้าให้ได้ดราร์กไร ก็จบเลย โอเคครับทุกคนผมขอปิดท้ายด้วยแอนิเมชันสวยๆของพาวเกียร์นะ ก็ขอให้ตรุษจีนนี้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวย ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับเกม Pokemon TCG Pocket หรือว่าเกมอื่นที่เกี่ยวกับ Pokemon นะครับ แล้วเจอกันครับ สำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม PC Mobile หรือ Pokemon TCG Pocket นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ขึ้นชื่อราคาถูกสบายกระเป๋าและความปลอดภัยอันดับหนึ่งของผู้ใช้งาน การันตีจากผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน สนใจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ Elasticshop หรือลิงก์ด้านล่างที่ Description ได้เลยนะครับ เขาเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ